เลยนะครับอาจารย์
วันนี้ก็มีโอกาส ในวันที่ห้ากันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีโอกาสมอบไม้กุฏิ ไม้อัศจรรย์กุฏิหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ได้นำมาบูรณะที่วัดป่าบ้านโคกอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ที่ไม้ที่ หลายคนไปดูว่า จะได้ประมาณสองคันรถแต่เวลาไปรับจริงๆเพิ่มปริมาณขึ้นโดยถึงแปดคันรถฉะนั้นมาบูรณะกุฏิศาลาหลวงปู่ สามหลังนี่จึงเหลืออ่าเรียกว่าเป็นไม้อัศจรรย์วันนี้ก็ได้มอบไม้ในส่วนที่เหลือ นั่นให้เจ้าอาวาสวัดอรัญญบรรพตท่านมารับเพื่อที่จะนำไปทำเป็นซุ้ม ประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมาอยู่ที่ วัดอรัญญบรรพตจำนวน หนึ่งพัน แผ่นเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือว่าแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่ได้ไปกราบไปไหว้ ไปสักการะบูชาเพื่อให้มีความ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในสิ่ง ที่ตัวเองตั้งอกตั้งใจไว้ก็ขอให้ มีความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนในวันนี้สาธุ เรียบร้อยเนอกบัดนี้ ท้ายสาม